ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะผมนะที่มีชื่อว่า Plants vs Zombies กันนั่นเองนะผมนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะคนดูนะซึ่งก็ตามจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมเล่นไปถึงเลเวลที่ เท่าไหร่วะเหี้ยจำไม่ได้นะครับแต่ว่าน่าจะที่8มั้งใช่ไหม5ดิ8ที่อะไรเลยเฮ้ย ใช่ครับ5นะฮะโอเคนะครับซึ่งก็ผมก็ได้เล่นไปถึงเลเวลที่5นะผมนะใน part ที่แล้วเนาะซึ่งก็เลเวลที่6ที่7ที่ผมเล่นมานะครับมันคือแบบว่าไปเล่นกันหลังไมค์มากันอีกเช่นเคยนะคนดูนะซึ่งก็นี่นะครับเลเวลที่8ฮะไปเลยผมนะปา let's go ฮะเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยแป๊บนะโอ้โหโอ้โหเต้งตึงเต้งตึงตึงเต้งฮะทุกคนดูนี่โอ้โหโอเคนะครับซึ่งก็อันนี้มันให้เราเลือกตัวนะครับซึ่งก็เลือกกันไปเลยนะฮะมาโอเคมานะครับผมนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวละครทั้งหมดที่ผมเลือกกันมานะครับนี่นะซึ่งก็ไปกันเลยผมนะปาฮะ play เลยโอเคนะครับผมซึ่งก็อันนี้นะฮะโอเคนะครับซึ่งก็ ready set นะฮะ ฮันแน่ฮันแน่เห็นนะเว้ยโอเคนะครับซึ่งก็นี้เป็นซอมบี้ไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บแป๊บโอเคตายไปโอเคนะซึ่งก็อันนี้เป็นซอมบี้นะครับซึ่งก็หมอก ใส่กูเห็นนะเว้ยโอเคโอเคยิงมันก็ยิงไปกันเลยนะโอเคนะครับโอเคซึ่งก็เพิ่มไปตัวนี้ไปนะครับเป็นตัวเห็ดนี่แหละนะฮะโอเคนะครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรกันมากกันมายนะครับซึ่งก็ชิวๆกันไปเรื่อยๆนี่แหละนะฮะนะมาโอเคมานะครับผมซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันน่าจะไม่ได้มีอะไรกันมากนะครับเห็นบ้างคือแบบมันชิลเกินฮะโอเคนะครับซึ่งก็นี่มันยิงอะไรเนี่ยโอเคครับโอ้โหดูหมอกไอสัตว์แม่งยางหนาเลยทุกคนนะดูดิเห็นป่ะฮะฮะเชี่ยเอาเย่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 ทำไง เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแป๊บนะทุกคนเย็ดเป็ดโอเคนะครับซึ่งก็แป๊บนะทุกคนเมื่อกี้มันเต้งถึงมาใช่ไหมและมันนะครับฆ่าเหมือไอพืชของเราได้เยอะด้วยนะฮะซึ่งมันจะแก้ยังไงวะเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับนะโอเคนะครับซึ่งตอนนี้มันยิงอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับมันน่าจะยิงไอซอมบี้นะครับทุกคนโอเคนี่ไงโอ้โหโอเคมานะครับมา โอเคโอเคฮะแป๊บโอเคเอาไปฮะโอเคนะครับซึ่งก็โอเคซึ่งก็มันยิงเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งแม่งโอ้โหหมอกคือแบบคือผมแม่งไม่สามารถเห็นอะไรกันได้เลยนะครับนะคนดูโอเคนะครับซึ่งก็ โอเคทำยังไงต่อวะเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็ยิงกันไปนะฮะโอเคแป๊บนะผมขอเปลี่ยนอันนี้ ได้ยังเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคแตกยังไม่แตกไอ้สัตว์โอเคนะครับซึ่งขอเปลี่ยน อะไรเลยเฮ้ยผมขอเปลี่ยนนะครับนะโอเคมาแล้วก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับโอเค อ้าว โอ้โหง่ายเกินโอ้โหอะไรกันล่ะครับเนี่ยแป๊บนะอันนี้คือจบกันแล้ว ฮะอะไรอ่ะโอเคนะครับซึ่งก็ นั่นแหละนะครับทุกคนซึ่งก็อันนี้นะครับจบกันแล้วแบบโคตรเร็วนะฮะซึ่งก็อันนี้นะครับมันคือไอ้แม่เหล็กนะฮะนี่เห็นว่าโอเคนะครับซึ่งก็นี้100 บาทนะครับมันเป็นตัวอะไรยังไงผมไม่รู้นะครับอันนี้เป็น Magnet Shroom นะฮะ Remove Helmet and Other Metal Object from Zombie อ๋อไอ เย็ดเค ทุกคนเท่จัดโอเคมานะครับผมโอเคโอเคดีดีดีโอเคมานะครับซึ่งก็นี้เป็นเลเวลที่9นะฮะโอ้โหแม่งคือใกล้จะจบกันแล้วนะครับทุกคนเห็นปะซึ่งข้อนี้แหละนะครับผมไปฮะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นตัวละครนะฮะทั้งหมดที่ผมเลือกไปนะครับผมซึ่งก็อันนี้เรามีตัวใหม่กันด้วยนะฮะนี่นะครับมันเป็นตัวโคมไฟนะครับนะเพราะว่าแม่งหมอกคือแบบโอ้โหกูยอมแล้วนะทุกคนนะซึ่งข้อนี้แหละนะครับมา
A few moments later.
โอเคมาไอสัตว์ไอเหี้ยทุกคน ไอเหี้ยทำกูทำยังไงอะเอา ทุกคนในตานี้ผมไม่ได้เอาไอตัวนั้นมานะครับเป็นตัว มันคือเป็นตัวไอ0 บาทนะครับแม่งเอาใหม่ไอสัตว์เอ้ยแม่ง โอเคนะครับไอตัว0 บาทมึงอย่าเอาออกนะฮะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ทุกคนโอ้ยทำอะไรเนี่ยโอเคนะครับโอเคมาเอาใหม่นะฮะโอเคมานะครับผมนะซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็ใกล้ฮิวเวฟกันแล้วนะฮะโอเคนะครับซึ่งก็มานะครับคือแบบคือกูพร้อมมากนะครับทุกคนนะโอเคนะครับซึ่งก็นี้โอเคนะครับเป็นตัว ไอวอลนัทเอ้ยไอสมองกูแม่งโอเคนะครับผมนั่นไงมาแล้วโอเคนะครับซึ่งก็นี้ฮิวเวฟกันแล้วนะครับทุกคนโอเคมานะครับซึ่งก็มาเลยครับก็มาเลยครับนะโอเคนะครับซึ่งก็ในตอนนี้นะครับซอมบี้มายังไม่รู้นะครับทุกคนนะคือแบบหมอกแบบไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งคือแบบนะฮะ นะครับแม่งยากขึ้นจัดนะโอเคมานะครับซึ่งก็นี้นะครับผมก็จะเพิ่มไอ้ตัว แป๊บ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 โอเค เกือบแล้วเฮ้ย ไอ้สายด้วยแป๊บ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 มึงหยุดก่อนเลยโอเคนะครับโอเคไอ้เหี้ยเกือบไม่รอดนะแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็นี่โอเคซึ่งก็แป๊บนะผมโอเคเฮ้ยโอเคและเอาไอ้ตัวนี้ออกนะครับและเพิ่มไอ้ตัวยิงเข้าไปนะครับนี่โอเคแล้วก็เพิ่มอันนี้ไม่ใช่เพิ่มดิเอาออกนะโอเคนะครับซึ่งก็ไอ้ตรงนี้โอเค อีกแล้วเหรอเฮ้ยโอเคแป๊บแป๊บเอากดแม่ง2ตัว โอ้โหยึดเป็ดเอ้ยโอเคนะครับซึ่งก็นี้เพิ่มไปนะครับเป็นตัวยิงนะคนดูซึ่งก็นี้โอ้โหมากันอีกแล้วนะครับแม่งมากันเยอะมากนะครับทุกคนนะโอเคซึ่งก็นี่แม่ง <laughs> โอเคนะครับซึ่งก็นี่เป็น2ตัวนี้นะครับโอเคซึ่งก็รอกันไปนะครับแป๊บนะโอเคหยุดกันไปโอเคแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เพิ่มไอตัวยิงไปไอตัวเคี้ยนี่แม่งโอเคมานะครับเอาไปโอเค โอเคนะครับผมซึ่งก็ตอนนี้นะครับผมต้องหยุดเกมกันก่อนนะครับซึ่งก็นั่นนะฮะเห็นไหมครับนะทุกคนนะฮะซึ่งก็ไอ้นั่นนะครับมันเป็นตัวกระโดดนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะจัดการอะไรกับมันได้นะครับนะทุกคนดูนี่เห็นบ้าเอาไปกันแล้วฮะ คืออะไรอะเอาแป๊บเอ้า ไอ้เหี้ยมันตายเอ้าไอ้สัตว์แล้วกูแม่งเสือกโอเคไอ้สัตว์ทุกคนมันแม่งก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเอาแล้วมันไอ้เหี้ยเอาเหี้ยงงเลยกูโอเคนะครับมาโอเคนะครับซึ่งก็ตอนนี้นะครับมันก็ใกล้ถึงheat wave กันแล้วนะครับทุกคนนะโอเคนะครับซึ่งก็ใน part นี้นะครับแม่งมีแต่ความแบบงงนะครับทุกคนนะโอเคนะครับซึ่งก็ตัวนี้เอาไปนะครับแม่งยังไอสัตว์นี่หว่านั่นไงมาแล้ว heat wave of zombie นะฮะทุกคนโอเคมานะครับซึ่งก็ผมก็ขอเอานี่ออกกันก่อนนะครับเพราะว่าผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับมันคือไอ้ตัวนี้นี่แหละนะครับมันคือไอ้ตัวชมพู่นะครับทุกคนโอเคนะครับซึ่งก็นั่นไงมากันแล้วมากันแล้วโอเคนะครับซึ่งก็หยุดก่อนเพื่อนโอเคห้ามา นั่นไงไอ้เหี้ยนี่แม่ง นะเอายังไงอ่ะเอาแล้วแม่งไม่ เอายังไงอ่ะไอ้เหี้ยแล้ว เมื่อกี้มันคือแบบมันตายมัน ไอสัตว์ทุกคน part นี้ไม่งงจัดนะฮะโอเคนะครับซึ่งก็ไอ้นี่โอเคแป๊บนะเอาตัวนี้ไปนะครับโอเคไปนะฮะโอเคซึ่งเอานี้มาโอเคนะครับผมซึ่งก็โอ้โหเหี้ยงงว่ะเฮ้ยโอเคนะครับซึ่งก็นี้ยิงไปดีโอเคนะครับมาซึ่งก็ part นี้แม่งโอเคนะครับซึ่งก็เฮ้ยมันจะจบแล้วว่ะอ้าวแป๊บนะอันนี้แค่ตัวเดียวกันแล้วนะครับทุกคนโอเคนะซึ่งก็น่าจะตายกันแล้วหรือเปล่าใช่แหละโอเคตายเหอะ ตายยังอ้าวแม่งอึดเกินโอเคนะครับซึ่งก็ โอ้โหนึกว่าจะยากปะโถนะครับโอเคนะฮะโอเคซึ่งก็กดไปนะครับอันนี้เป็นเนื้อจดหมายนะครับผมโอเค อ้าว เอาเฮ้ยคืออะไรอ่ะ สวัสดีนี่คืออะไรอ่ะ แม่งโอ้โหภาษาอังกฤษนะทุกคนนะโอเคมานะครับผมโอเคถ้าซึ่งก็นี้ เลเวลที่10นะครับผมเลเวลที่10นะซึ่งก็นี้ part หน้าละกันนะผมโอ้โหนะซึ่งก็นี่แหละผมนะก็สำหรับใครผมนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนสวัสดีผม bye bye ฮะจุกรูโอ้โหคลิปนี้แม่งงงชิบหายเลยว่ะเฮ้ย